ดีเบอร์หนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ Kru Balqis Channel นะคะ วันนี้ Kru Balqis พาทุกคนนะคะ ไปชมการเลือกตั้งสภานักเรียนของโรงเรียนประชาวิทยารังสรรค์กันนะคะ ค่ะ นี่ค่ะบัตรเลือกตั้งนะคะ ของโรงเรียนประชาวิทย์เราไปดูกันนะคะว่าเบอร์ไหนจะได้ในวันนี้ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิสาลีนาโตห้าอยู่ชั้นป .หก ค่ะ เป็นผู้ลงสมัครประธานหมายเลขหนึ่งค่ะ อย่าลืมหมายเลขหนึ่งนะคะ ลืมหมายเลขสองนะคะ หมายเลขยี่สิบสามนะคะ
ค่ะวันนี้เรามาชมบรรยากาศของการเลือกตั้งสภานักเรียนโรงเรียนประชาวิทยรังสรรค์กันนะคะค่ะเรา New Normal นะคะเราเว้นระยะห่างเราต้องป้องกันให้เด็กๆนั้นเว้นระยะห่างกันเพื่อสุขภาพของนักเรียนนะคะถึงแม้ว่าเราจะมีกิจกรรมการจัดกิจกรรมในวันนี้เราก็มีการป้องกันเว้นระยะห่างให้เด็กๆปลอดภัยเพื่อเด็กๆจะได้ทำกิจกรรมได้อย่างมีความสุขนะคะไปชมบรรยากาศของการเลือกตั้งกันเลยนะคะ
เป็นผู้ลงสมัครประธานหมายเลขหนึ่งค่ะ นโยบายของหนูคือการเสริมสร้างพัฒนาเพื่อคุณธรรมและสิ่งแวดล้อมเรื่องความสะอาดค่ะ
นโยบายการการศึกษาพัฒนาคน คนพัฒนาชุมชน
ค่ะ นโยบายการศึกษาพัฒนาคุณธรรมเสริมสร้างความสะอาดค่ะ
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ครูผู้รับผิดชอบโครงการนี้กันนะคะว่าโครงการเลือกตั้งวันนี้นี่ค่ะคุณครูบอยนะคะสวัสดีค่ะครูบอย
ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ครูบอยคิดยังไงคะกับการเลือกตั้งสภานักเรียนในวันนี้คะ
อ่าเพราะว่าประเทศไทยเปลี่ยนจากสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบบประชาธิปไตยนะครับ ก็มีการเลือกตั้ง ซึ่งที่จะหาผู้นำมาบริหารประเทศ ทีนี้ทางโรงเรียนก็ต้องมีผู้นำมีประธานในการช่วยเหลือดูแลน้องๆนะครับ สมาชิกในโรงเรียนและร่วมกันพัฒนาโรงเรียน ก็ต้องมีคณะกรรมการสภาขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้แก้ไขตาม โรงเรียนได้มี ธรรมนูญสภานักเรียนด้วย
ค่ะ
ของ หกสิบ นะครับซึ่งแก้ไขตามระเบียบของวาระของกระทรวงศึกษาธิการในวันที่
ค่ะ
หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ได้เปลี่ยนแปลงตรงนั้นนะครับ ก็มาเปลี่ยนแปลงต้องเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญใหม่ด้วยครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณครูบอยนะคะที่ให้ข้อมูลในวันนี้นะคะขอบคุณนะคะค่ะ
ครับผมครับผมครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการนับคะแนนนะคะว่าเบอร์ไหนจะได้นะคะ รู้สึกว่าเบอร์หนึ่งจะเป็นนำนะคะตอนนี้สามสิบเก้าเสียงนะคะแล้วก็ต่อไปก็เบอร์สองนะคะสิบเก้าสิบแปดเสียงนะคะ
อ่านะครับผลการเลือกตั้ง
เรามาดูผลกันเลยค่ะ
ประธาน สภานักเรียนนะครับ ซึ่ง มาแรงมากเลยครับบัตรเสีย นะครับเบอร์หนึ่งนะครับคะแนนเสียงที่ได้นะครับเบอร์หนึ่งคะแนนเสียงที่ได้ก็คือสามสิบเก้าคะแนนนะครับสามสิบเก้าคะแนน สามสิบเก้าคะแนนเสียงนะครับสามสิบเก้าคะแนนเสียง เบอร์ที่สองนะครับเบอร์ที่สอง ได้สิบแปดคะแนนเสียงนะครับ ส่วนเบอร์ที่สามได้ สิบคะแนนเสียง และเหลือก็คือสามสิบสี่ เสียงนะครับสามสี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปราณศริยา ตุลยานนท์ อยู่ชั้น ป ห้า รองฝ่ายวิชาการค่ะ
นโยบายของหนูคือ เสริมการเรียนรู้พัฒนาเพื่อน้องๆ
นะครับถ้าบัตร
และดูแลความสะอาดและสิ่งแวดล้อมค่ะ
บัตรลงคะแนนเสียงนะครับบัตรเลือกตั้ง
ขอขอบคุณผอ.สุกัญญาหน่อจันหอมนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนประชาวิทยารังสรรค์นะคะที่สนับสนุนการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะขอขอบคุณประธานโครงการของเราด้วยคุณครูบอยนะคะที่ทำให้โครงการนี้เกิดขึ้นได้นะคะ คลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม Kru Balqis Channel ด้วยนะคะวันนี้ Kru Balqis ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย